ครับงานนี้ ดูบรรยากาศฝั่งนี้ครับ กำลังตั้งเครื่องอยู่ครับ หกต้นครับวันนี้ กำลังตั้งเครื่อง ตอกลึก 16 เมตร 50 ครับงานนี้
เข็มหรือเปล่า
เอามาเลยพี่ เข็มมาเลย
ใช่เล็กมาใส่
ใช่ ใช่ เอามาใส่เลย นะครับ ดูบรรยากาศด้านนอกนะครับ สายเสาเข็ม I-18 นะครับ เนื้อปูน SCG ครับ ของฐานทองเหมือนเดิมครับผม โล่งๆ ครับ แคบ ข้างหลังแคบไปหน่อยนะครับ นิดหน่อยไม่เป็นไรครับ เครื่องนี้ก็หนุ่มโรงงานกำลังจะเปลี่ยนสายสลิงนะครับ สายสลิงขาดหนึ่งเส้น อันตรายครับ เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนครับผม ไม่แคบเท่าเมื่อวานนะครับ เมื่อวานแคบครับ วันนี้หลังบ้านยังโล่งนะครับ เมตรกว่า เกือบ 2 เมตรได้ครับ ระบบท่อก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีการเสียหายนะครับ ครับ เสร็จแล้วครับ เอาเปิดเบิ่งนู่นนะ มาชมครับ ผลงานนะครับ สวยงามครับ ไม่มีอะไรแตกครับ
ไม่มีครับ ไม่มี
บ่อถังแซกครับ สวยงามครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับ 13 ต้นรอบบ้านนะครับ แท็งก์น้ำก็ต่อให้เสร็จเรียบร้อย ลำเลียงเครื่องออกไปครับ